Roblox นี่โดนดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆครับ โดยรอบนี้เนี่ยกลับมาอีกแล้วครับ โดยรอบนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจำกัดอายุผู้เล่นของเกมต่างๆนั่นเองครับ โดยได้มี Twitter จากคนคนหนึ่งนะครับผมที่เขาเป็นคนที่เคยทำงานในบริษัทดังๆ และใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็น Ubisoft เอง หรือจะเป็น BioWare Bethesda หรือว่าจะเป็น ไอ จี เอ็น นั่นเองครับ ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับเกมเลยนะ ได้ออกมาโพสต์นะครับผม โดยคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าคาโรลีนนะครับผมได้ทำการออกมาโพสต์เรื่องนี้ว่า เออ ฉันเนี่ยได้ทำการลบบัญชี Roblox ของฉันเองแล้วก็ลูกของฉันทิ้งเลย และแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลบบัญชี Roblox ทิ้งเลยนะ และพูดว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติกับตัวบริษัท Roblox เป็นอย่างแน่ๆ โดยเรื่องนี้เนี่ยมันมีที่มาอะไรยังไง โอเค เดี๋ยวเราเข้ามารับชมกันเลย โอเค เอาจริงๆเนี่ยผมต้องพูดเลยว่ามันก็ค่อนข้างจะคล้ายกับตัววิดีโอที่แล้วที่ผมได้เคยพูดเอาไว้นะที่ว่า Roblox ไม่ปลอดภัยสำหรับเด็ก อันนั้นน่ะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประชากรต่างๆใน Roblox นะ แต่ว่าณรอบนี้เนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมแล้ว โอเค โดยคลิปวิดีโอตัวที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการพูดไปนะครับผมว่าตัว Roblox เนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับระบบการจำกัดอายุผู้เล่นด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวระบบเนี่ยผมต้องพูดกันตามตรงๆเลยนะว่าเอ่อบางเกมอ่ะมันก็ไม่ได้จัดให้มันตรงตามหมวดหมู่หรอก เช่น The Mimic เนี่ยผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมันควรที่จะปรับเป็นสักเก้าบวกหรือไม่ก็สักสิบสามบวกก็ได้เพราะว่าเกมมันอ่ะเป็นเกมเกี่ยวกับมันมีเลือดมันมีอะไรพวกนี้ด้วย ซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันควรที่จะปรับใน rate อายุที่มันเป็นเก้าบวกหรือสิบสามบวกไปเสียมากกว่า เพราะอย่าง Piggy เองอ่ะ Piggy ยังปรับเป็นเก้าบวกเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ The Mimic เนี่ยมันดันจัดไปอยู่ all age ซะอย่างนั้นน่ะถามว่าทำไมเนี่ยเหรอผมตอบตรงๆเลยนะ เพราะว่าผู้เล่นใน Roblox ส่วนใหญ่มันอายุไม่ถึงสิบสามยังไงล่ะ ก็คือผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับว่าเออการที่เราปรับให้คนเฉพาะอายุสิบสามเล่นขึ้นไปเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเรากำลังจะให้คนที่คนที่ไม่ถึงสิบสามอ่ะไม่สามารถเข้าเล่นเกมเราได้ แล้วนั่นหมายความว่าคนที่อายุไม่ถึงสิบสามก็เข้าเล่นเกมเราไม่ได้ ซึ่งคนอายุสิบสามเนี่ยคนอายุต่ำกว่าสิบสามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ มันก็เหมือนกับเป็นการปิดประตูให้คนส่วนใหญ่เข้ามาไม่ได้อะเออว่าประมาณนั้นไปนะครับผมและทีเนี้ยผมต้องบอกเลยว่า และเนื่องด้วยไอเหตุอันนี้แหละคนมันก็เลยไม่อยากปรับเป็นสิบสามบวกกัน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเล่นไม่ได้ คนพวกนี้เขาก็เลยจะใช้วิธีการที่ว่าเอองั้นปรับ all age แล้วกันเขาจะได้เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมและทีนี้เนี่ยไอ้พวกเกมที่ไม่เป็นมิตรต่อเด็กเนี่ยก็ผุดขึ้นมากันเป็นดอกเห็ดเลยครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูกันแล้วครับผมว่าเออตัวระบบการจัดการเรทอายุต่างๆของ Roblox เนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะโดยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการจัดอยู่สามรูปแบบนะครับผมก็คืออนุญาตให้ลูกหลานตัวเองเนี่ยสามารถเล่นเกมที่มีอายุเอทสิบสามขึ้นได้ก็คือเหมือนกับว่าใช้ให้เล่นเกมพวกที่มันมีความรุนแรงหรือว่าอะไรพวกนี้ได้ หรือจะมีการปรับให้เด็กๆเนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่เก้าขวบขึ้นไปก็คือเหมือนกับว่าเกมไหนที่ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของเก้าบวกขึ้นไปก็สามารถเล่นได้นะครับผมกับเกมที่เหมาะสมกับทุกอายุวัยก็คือเหมือนกับว่าเกมที่ปรับ all age ครับก็สามารถเล่นได้นั่นเองนะโอเคแล้วทีนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไอ้เรื่องของ Twitter เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมากเพราะว่ามัน ยาวมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันยาวขนาดไหนนี่นะคุณผู้ชมดูนี่นะคุณผู้ชมดูว่าแม่งยาวขนาดไหนคือแบบยาวมากเลยเว้ยคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะมาอ่าให้คุณผู้ชมดูกันอย่างคร่าวๆแล้วกันครับโดยที่อ่าอย่างอันนี้ที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะว่าเออเนี่ย Roblox มันได้มีการปรับอายุเป็นอ่าเก้าบวกสิบสามบวกแล้วก็ all age นะนะครับอ่าทีนี้เนี่ยตัว Roblox เนี่ยมันก็มีการปรับอะไรอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหมแต่ว่าการที่เราปรับให้ตัว all age เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า Roblox อ่ะมันก็ช่วยกรองในระดับหนึ่งแล้วนะเพราะว่าอย่างพวกเกมดังๆทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเออ Adopt Me Brookhaven Royale High เนี่ยเกมพวกเนี้ยถูกปรับ all age จริงครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ตั้งแต่มีเขาเรียกว่าอ่าที่พวกเขาเนี่ยทำการไป social experiment มาหรือว่าทดสอบสังคมในเกมอะนะซึ่งเกมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแนว role play กับ dialogue นะครับซึ่งมันยากที่จะควบคุมแล้วก็พวกเกมผีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Mimic เอง Piggy Doors ก็ถูกบล็อกนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่อ่าเป็น Account ที่ถูกควบคุมโดยผู้ปกครองเนี่ยถ้าเกิดผู้ปกครองเขาติ๊กแค่ all age ก็จะไม่สามารถเล่นพวกเกม Doors หรือว่าเกมอะไรพวกนี้ได้นะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าไอ้พวกเกมดังๆส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้มาพูดถึงทีเนี้ยเขาจะมาพูดถึงไอ้ตัวเกมที่มันเป็นเกมที่เป็นเกมแนว role play แล้วกันครับที่มีคนเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะแล้วก็มันออกไปทางตัว sexual scenario นะก็คือเหมือนกับว่ามีการแบบ role play แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับเพศอะไรเข้ามากันด้วยนะครับโดยเกมนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Bathroom Simulator ครับนี่เลยเกม Bathroom Simulator แล้วก็จะมีพวกเกมตระกูล Bathroom ทั้งหลาย เอ็กซ์ วาย แซด Public Bathroom อะไรเงี้ยมันมีแบบผุดขึ้นมาเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าเออเกมพวกเนี้ยถ้าเกิดอ่าเราเอาเรื่อง sexual scenario มามันก็ผิดตัว ที โอ เอส อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดไอเกมพวกนี้มันไม่ได้ทำออกมาเพื่อสื่อให้มันเห็นถึงตัวไอเกี่ยวกับเรื่อง sexual นะแต่ว่ามันมีคนในเกมเนี่ยมันพยายามที่จะทำอย่างนั้นไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพราะว่าขนาดตัวในเกมเองเขาก็ยังเขียนเอาไว้เลยนะครับว่าเออเนี่ยโปรดกรุณาทำตามกฎ community ของ Roblox ด้วยนะครับอะไรประมาณนี้นะอ่ะโอเคและทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้เราดูนะว่าเกมนี้มันถูกได้เลือกว่าเป็นเกมที่เหมาะสมสำหรับเด็กอายุห้าปีถึงแปดปีนะซึ่งเกมเอ่อซึ่งเกมไอเล่นห้องน้ำเนี่ย Bathroom Roleplay Experience เนี่ยก็คือคุณสามารถใช้ส้วมได้แล้วก็เวลากดใช้ส้วมเนี่ย character ของคุณก็จะถูกไอตัวเหมือนว่าส่วนเขาเรียกว่าข้างล่างอ่ะมันก็จะถูกถอดออกแต่ว่าประตูก็ถูกเปิดแล้วก็มีคนอื่นเนี่ยมองคุณด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะก็คือเหมือนกับว่าไอตัวข้างส่วนล่างเนี่ยออกแล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาดูด้วยแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเวลาพอเราเข้าไปเล่นเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราไปเหยียบตรงน้ำเนี่ยมันจะมีการเกิดการลื่นล้มครับแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกผู้เล่นบางประเภทอะนะเน่เน่เน่อ่ะดูเอาผมขอไม่พูดแล้วกันนั่นแหละผู้เล่นบางประเภทมันก็จะแบบว่าแบบเนี้ยเราก็สามารถเจอกันได้ปกติผมมองว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ผู้เล่นเสียด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ก็ควรจะเข้าใจได้อะนะว่า มันก็เป็นเรื่องที่มัน out of control อ่ะเพราะว่าตัว Roblox เองมันก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวการกระทำของผู้เล่นอะไรต่างๆได้เพราะว่ากันตามตรงอะนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยพอถ้ามันมีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมอย่างน้อยๆอ่ะ Roblox เองเขาก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยทำไมเกมนี้คนมันถึงทำอะไรแบบนี้กันผมมองว่า Roblox ควรจะต้องออกมาทำอะไรสักอย่างนะครับผมและทีนี้เนี่ยแล้วก็จะมีพวกเกมที่มันมีเอ่อเรื่องเกี่ยวกับความรุนแรงเนี่ยโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับผมอย่างเช่น Survive Peppa Piggy เนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเป็นเลือดเลย และเป็นเกมที่เล่นได้โดยเฉพาะ all age ด้วยนะเห็นป่ะแล้วก็มีเกมแบบโอ้โหเห็นป่ะ เอส ซี พี อย่างเงี้ยเกมแบบรุนแรงอะนะแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอันนี้พอเรากลับมาถึงเรื่องเกี่ยวกับ Bathroom ใช่ไหมทีเนี้ยและไอ้เรื่องเกม Bathroom เนี่ยมันดันเป็น all age แบบทุกเกมเลยนะซึ่งผมบอกเลยว่าผมมองว่าอย่างนี้นะมันก็แอบที่จะอันตรายสำหรับเด็กอะเนาะเพราะว่าเด็กพวกเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีความคิดหรอกว่าเออเฮ้ยแบบนี้มันดีหรือมันไม่ดีแล้วทีเนี้ยการไตร่ตรองมันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าผู้ใหญ่แล้วพอผู้ใหญ่เขามาเห็นก็เลยแบบไม่โอเคแล้วก็ไม่พอใจกับการกระทำของ Roblox นะซึ่งผมก็เข้าใจนะครับผมแล้วก็ข้างล่างๆเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอ่าการเงิน Roblox หรือว่าต่างๆ แล้วเช่นอันเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าอ่าไอเรื่อง Young Developer ที่ผมเคยได้ทำคลิปวิดีโอไว้นะว่าเออ Roblox หลอกให้เด็กทำงานยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งทุกวันนี้ Roblox ก็ยังไม่ได้มี action อะไรที่จะทำกับณจุดตรงนั้นไปอะเนาะ